สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับนะครับ ความ สัมพันธ์ ของ แท่ง เทียนครับ ความสัมพันธ์ของแท่งเทียนครับ ผมจะอธิบายให้ฟังครับ ความสัมพันธ์ของแท่งเทียนตรงนี้ฮะเริ่มจากแท่งนี้ครับ นี่คือพินเขียวครับ นะฮะพินเขียวตัวนี้คือแท่งอดีตที่เกิดขึ้นนะครับ บ่งบอกทิศทางไปในทางไหนของแท่งปัจจุบันครับ แท่งปัจจุบันบ่งบอกว่าจะไปในทิศทางขา บายนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า นะครับทิศทางขาบายวิ่งไปแล้วจบด้วยดอจิเขียวครับ แท่งปัจจุบันครับจะบอกอนาคตของ จะบอกแท่งอนาคตครับจะบอกความหมายของแท่งอนาคตครับเมื่อแท่งปัจจุบันจบด้วยดอจิเขียวครับ หมายความว่าแท่งอนาคตที่เกิดขึ้นครับจะเป็นแท่งแบบนี้ครับ แท่งสีเขียวๆแบบเต็มๆแบบนี้ครับนี่คือแท่งของอนาคตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจุดไคลแม็กซ์ของระบบนี้ก็คือนะครับ อดีตครับ ส่งผล ถึง ปัจจุบันครับและ ปัจจุบัน ส่งผล ถึงอนาคต นะครับนี่คือความสัมพันธ์ของแท่งเทียนนะครับในระบบเทรดครับโจรสลัดนั่นเอง นะครับ แอดมินเฟิร์สครับผม นะฮะแอดมินเฟิร์สเป็นผู้เขียนเป็นผู้อธิบาย นะครับลองฟังซ้ำๆหลายๆรอบครับจะเกิดความเข้าใจมากขึ้นครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะคงมีประโยชน์ต่อทุกๆท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ